นิทานเสียง by คุณป้า เรื่อง เด็กเลี้ยงแกะผู้กล้าท้าพระราชา กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ หมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ริมป่าทางตอนเหนือของอาณาจักร ยังมีครอบครัวชาวนาแร้นแค้นอยู่ครอบครัวหนึ่ง พ่อผู้เหน็ดเหนื่อยจากการไถนา แม่ผู้มีมือหยาบกร้านจากการทอผ้า และลูกชายวัยหนุ่ม ผู้มีดวงตาเป็นประกายดั่งเปลวไฟที่โหยหาโลกภายนอก พ่อจ๋าแม่จ๋า ข้าฝันถึงโลกกว้าง ฝันถึงดินแดนที่ยังไม่มีใครเหยียบย่าง ข้าขออนุญาตเดินทางไปแสวงหาโชคลาภ และบางทีข้าอาจจะพบสิ่งที่หัวใจของข้าเฝ้าตามหา แม่ถอนหายใจยาว พ่อมองหน้าลูกนิ่งๆก่อนจะพูดเบาๆว่า เจ้ามีหัวใจของนักเดินทางลูกเอ๋ย พวกเราห้ามเจ้าไม่ได้ แต่จงจำไว้ กลับมาเมื่อเจ้าต้องการบ้าน พ่อห่อขนมปังตากแห้งใส่ห่อผ้า แม่ยัดสมุนไพรป้องกันหวัดใส่ในถุงใบเล็ก แล้วต่างโอบกอดลูกชายแน่น ราวกับรู้ว่าโลกภายนอกนั้นไม่อ่อนโยน ชายหนุ่มเดินเท้าลัดเลาะแม่น้ำ ข้ามหุบเหว และหลบพายุหิมะ เขาแลกแรงงานกับอาหารตามหมู่บ้าน อบขนมปังให้คนตาบอด ล้างบ่อให้หญิงชรา และช่วยยกถังน้ำให้แม่ลูกอ่อน วันหนึ่ง ขณะพระอาทิตย์คล้อยต่ำ เขาเดินมาถึงทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ ดอกหญ้าเต้นระบำตามแรงลม ท่ามกลางความเงียบสงบของธรรมชาติ กลับปรากฏฝูงแกะมากมายกระจัดกระจายอยู่ โดยไม่มีคนเลี้ยงแกะสักคนในสายตา พวกเจ้ามาจากไหนกันนะ ใครทิ้งพวกเจ้าไว้กลางทุ่งแบบนี้ ชายหนุ่มนั่งลง ลูบหัวเจ้าแกะตัวน้อยที่มองหน้าเขาอย่างไว้ใจ และในวันนั้นเอง เขาก็กลายเป็นคนเลี้ยงแกะโดยไม่ตั้งใจ ชายหนุ่มดูแลฝูงแกะด้วยความรัก พาไปกินหญ้า พาข้ามลำธาร และกลางคืนก็เป่าขลุ่ยขับกล่อมพวกมันใต้แสงจันทร์ วันแล้ววันเล่า เขายังคงเฝ้ารอเจ้าของตัวจริงของฝูงแกะ แต่ก็ไร้เงา กระเป๋าเสบียงของเขาก็เริ่มแบนราบลงเรื่อยๆ เมื่อท้องเริ่มร้อง และพลังเริ่มโรย ชายหนุ่มจึงตัดสินใจพาฝูงแกะเข้าเมืองใหญ่ที่อยู่ห่างออกไป หวังว่าที่นั่นจะมีผู้ใดสักคนรู้จักพวกมัน เขานำฝูงแกะเดินผ่านเส้นทางขรุขระ ผ่านพายุฝุ่นและสายตาประหลาดของผู้คน จนกระทั่งเข้าสู่ประตูเมืองหินสูงตระหง่าน ใครเป็นเจ้าของฝูงแกะนี้บ้าง เขาร้องถามทั้งตลาด แต่ผู้คนต่างเมินเฉย พ่อค้าผลไม้ส่ายหน้า หญิงแก่ขายเครื่องเทศหลบตา เด็กเลี้ยงแพะหัวเราะเบาๆแล้วพูดว่า ในเมืองนี้ไม่มีใครเลี้ยงแกะมานานแล้วล่ะเจ้า ในขณะที่ความหิวกำลังกัดกินเขา พ่อค้าผู้หนึ่งเดินเข้ามาพร้อมรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ เจ้าหิวสินะ ถ้าข้าเป็นเจ้า ข้าจะตัดขนแกะไปขาย แค่เล็มๆก็พอ จะได้มีเงินซื้อมื้อเย็นกิน ชายหนุ่มนิ่งคิดนาน ก่อนจะถอนหายใจและพยักหน้า ก็ได้ แต่ถ้าเจ้าของฝูงแกะกลับมาเมื่อใด ข้าจะชดใช้พวกเขาอย่างเหมาะสม ด้วยเงินเล็กน้อยจากการขายขนแกะ เขาซื้อขนมปัง น้ำดื่ม และเสื้อคลุมใหม่ แล้วพาฝูงแกะออกจากเมืองกลับสู่ทุ่งหญ้าที่คุ้นเคย แต่วันแห่งความสงบสุขของเขากลับอยู่ได้ไม่นาน พระราชาแห่งเมืองนี้เป็นกษัตริย์ผู้หลงตน โหดร้ายและบ้าอำนาจ เขาถือว่าการไม่กล่าวคำว่าทรงพระเจริญต่อเขานั้น เป็นอาชญากรรมใหญ่หลวงยิ่งกว่าการขโมยมงกุฎ และแล้ววันแห่งการจามก็มาถึง ฮัดเชย เสียงจามของพระราชาดังไกลไปทั่วพระราชวัง เหล่าทหารม้าก็ควบม้าออกจากเมืองด้วยคำสั่งชัดเจน ผู้ใดไม่กล่าวคำว่าทรงพระเจริญ จงจับมันมา ขบวนทหารม้าลาดตระเวนทั่วเมือง แล้วไปไกลถึงทุ่งกว้าง ที่ซึ่งชายหนุ่มเลี้ยงแกะอยู่ เขานั่งใต้ต้นไม้ เป่าขลุ่ยท่ามกลางแดดอ่อน และไม่ได้สนใจสิ่งใดเลย เจ้าหนุ่ม พระราชาจาม จงกล่าวสรรเสริญเดี๋ยวนี้ ชายหนุ่มหันมามองทหาร แล้วยิ้มพร้อมกับพูดว่า หากพระองค์ยกเจ้าหญิงให้ข้า ข้าก็จะกล่าว มิฉะนั้น ข้าขอสงวนคำไว้ก่อน ทหารแทบตกจากหลังม้า พวกเขาจับชายหนุ่มกลับมายังพระราชวังทันที ภายในท้องพระโรงยิ่งใหญ่ เจ้าหญิงประทับอยู่ใกล้พระราชา และเมื่อเธอเหลือบไปเห็นชายหนุ่ม หัวใจของเธอก็สะดุดอย่างประหลาด แม้ทั้งคู่จะไม่ได้พูดสิ่งใด แต่ดวงตากลับมีบางอย่างสะท้อนถึงกัน พระราชาถามเสียงเข้ม จะกล่าวคำสรรเสริญข้าหรือไม่ ชายหนุ่มตอบอย่างเยือกเย็น หากพระองค์ยกเจ้าหญิงให้ข้า ข้าจะกล่าวทั้งวันทั้งคืนก็ยังได้ พระราชาโกรธจัด หนวดกระตุก หางเสียงขาดสะบั้น โยนมันลงบ่อหมูป่าหิวโหย เหล่าทหารสบตากันนิ่งชั่วครู่ ก่อนจะลากชายหนุ่มผ่านทางเดินหินใต้พระราชวัง เสียงฝีเท้าสะท้อนดังก้อง ลึกลงไป ลึกยิ่งกว่าชั้นคุก และกลิ่นอับชื้นก็ค่อยๆกัดจมูก เมื่อประตูเหล็กบานใหญ่เปิดออก ชายหนุ่มก็ได้เห็นกับตา บ่อหินขนาดใหญ่ ลึกลงไปเกือบสามช่วงตัว ด้านล่างเต็มไปด้วยโคลนเหนียวข้น กลิ่นคาวฉุนรุนแรงจนแสบตา และในเงามืด เงาตะคุ่มตะคุ่มของหมูป่าตัวใหญ่ที่เดินวนด้วยสายตากระหายเลือด พวกมันไม่ได้กินอะไรมาหลายวัน ดวงตาแดงก่ำ เปลวความบ้าคลั่งลุกวาบในตาของสัตว์ร้าย เสียงฟันกระทบกันกรอดกรอด เสียงกรนต่ำๆดังจากลำคอ ราวกับคำรามว่า ใครจะเป็นเหยื่อรายต่อไป ชายหนุ่มหยุดยืนที่ขอบบ่อ สูดลมหายใจเข้าเฮือกใหญ่ เขารู้ ไม่มีใครเคยรอดจากที่นี่มาก่อน เจ้ามีคำสุดท้ายหรือไม่ ทหารเอ่ย ชายหนุ่มไม่ได้ตอบ เขาเพียงยกขลุ่ยไม้ขึ้นจ่อริมฝีปาก หลับตา แล้วเป่าช้าๆ ท่วงทำนองแผ่วเบาคล้ายเสียงลมหายใจของใบไม้ยามรุ่งอรุณ เสียงนั้นล่องลอยผ่านอากาศเย็น ช้าล้างกลิ่นคาวและความตึงเครียด แทรกเข้าไปถึงในจิตใจที่อาละวาดของเหล่าหมูป่า พวกมันหยุดเดิน ใบหูตั้งขึ้น แล้วลดตัวต่ำลง ทีละตัว ทีละตัว บางตัวนอนแผ่พุงลงบนโคลน บางตัวนอนเอนหัวกับหินเยี่ยงลูกหมาตัวอ้วน และเมื่อโน้ตสุดท้ายจางหาย เหล่าหมูป่าก็กลายเป็นหมูหลับเงียบสนิท กรนเบาๆราวกับอยู่ในความฝัน ชายหนุ่มยังคงเป่าขลุ่ยอยู่ที่ริมบ่อ เสียงนั้นไม่ใช่แค่กล่อมสัตว์ แต่มันกล่อมหัวใจของใครหลายคนที่ยืนมองอยู่โดยไม่รู้ตัว ทหารมองหน้ากัน ไม่กล้าแตะต้องชายหนุ่มอีก ไม่มีใครพูดอะไรออกมาสักคำ เขาไม่ได้ใช้ดาบหรือเวทมนต์ เขาเพียงใช้เสียงที่ออกจากใจ และนั่นกลับมีพลังมากพอจะเปลี่ยนสัตว์ร้ายให้กลายเป็นทารกน้อยในครรภ์ของคืนอันสงบ ยามรุ่งอรุณในเมืองหลวงมืดครึ้ม เหมือนใจของพระราชา พระองค์นั่งบนบัลลังก์มรกต ทรงกัดฟันแน่นเมื่อรับรู้ว่า ชายหนุ่มยังรอดจากบ่อหมูป่าหิวโหยมาได้ เขารอดมาได้อย่างไร พระราชาเอ่ยถาม เขาเป่าขลุ่ยจนสัตว์ร้ายหลับสนิทดังทารก ทหารตอบ เจ้าจะหยามเกียรติเราด้วยเสียงขลุ่ยกระจอกกระจอกอย่างนั้นหรือ พระราชาแผดเสียง และแล้วพระราชาจึงสั่งการใหม่ โยนมันลงไปในบ่อใบมีด บ่อใบมีด กับดักแห่งความตาย ทหารสองนายลากชายหนุ่มไปยังหุบผาชันแห่งหนึ่ง เบื้องล่างเป็นบ่อใบมีดแหลมคม เสียงลมหวีดหวิวแทรกผ่านเหล็กแหลมเหล่านั้น ดังเสียงปีศาจกระซิบ นี่คือที่ของคนดื้อดึง เจ้าหนุ่ม นายทหารคนหนึ่งพูดเสียงเย็น แต่ชายหนุ่มกลับยิ้มบางๆ ขอเวลาสักครู่ ข้าขอภาวนาเงียบๆก่อนพบความตาย ทหารหัวเราะ ได้สิ ภาวนาให้พอ แล้วเจ้าจะได้กลิ้งลงไปทั้งตัวพร้อมคำอธิษฐานของเจ้า ชายหนุ่มเดินไปหลังต้นไม้ใกล้ๆ ถอดเสื้อคลุมและหมวก คลุมลงบนไม้ยาว จัดมุมให้เงาเสื้อคลุมทอดไปยังขอบบ่อ คล้ายว่าเป็นตัวเขายืนอยู่ที่ปากบ่อ เขาแอบไปหลบยังมุมมืด และพูดเสียงเรียบ เอาล่ะ ข้าพร้อมแล้ว ทหารจับเสื้อคลุมผลักลงไปเต็มแรง ใบมีดข้างล่างตัดเสื้อคลุมเป็นชิ้นๆในพริบตา ท่ามกลางเสียงเหล็กกระทบเหล็ก ชายหนุ่มแอบซ่อนตัวอยู่ในเงามืดและยังคงปลอดภัย รุ่งเช้า ทหารมาสำรวจ พบว่าไม่มีร่างของเขา ไม่มีเลือด ไม่มีเสียง แต่บนพื้นหญ้าใต้ต้นไม้ กลับพบรอยเท้าลึกจมดิน กับเสียงขลุ่ยลอยแผ่วๆมาจากไกลๆ เขารอดอีกแล้ว ทหารกระซิบกันอย่างหวาดหวั่น พระราชาแทบกระอักเลือดด้วยความโกรธ โยนมันลงกรงของนกฮูกกระหายเลือด ถ้ามันยังรอดอีก ข้าจะยอมรับว่ามันคือปีศาจ กรงแห่งรัตติกาล หอคอยนกฮูก กรงเหล็กดำสนิทอยู่กลางห้องใต้ดิน ปราศจากแสงไฟ ในความมืดนั้น มีเสียงคลืดคลาดของกรงเล็บ และดวงตาหลายสิบคู่สะท้อนแสงสีแดง ชายหนุ่มถูกโยนเข้าไป เสียงประตูเหล็กปิดโครม เสียงคำรามเบาๆดังขึ้น ชายหนุ่มขยับมือไปยังขลุ่ยไม้ที่พกติดตัว สูดลมหายใจเข้าช้าๆ และเป่าเสียงโน้ตต่ำและลุ่มลึก เสียงเพลงแผ่ซ่านไปทั่วห้องมืด เสียงนั้นไม่ใช่แค่กล่อม เสียงเพลงปลอบโยนจิตใจอันบ้าคลั่ง เสียงกรงเล็บหยุดข่วนผนัง เสียงปีกหยุดตีฝุ่น นกฮูกกระหายเลือดนับสิบ เริ่มเอนหัวซ้ายขวา ก่อนค่อยๆหลับตาลงในความเงียบ ตลอดทั้งคืน ชายหนุ่มเป่าขลุ่ยไม่หยุดแม้แต่ลมหายใจเดียว และเมื่อเช้ามาถึง เขายังคงยืนอยู่ เหน็ดเหนื่อยแต่ไม่บาดเจ็บแม้แต่น้อย คราวนี้ พระราชานิ่งเงียบอยู่นาน ก่อนจะเปลี่ยนกลยุทธ์จากการใช้กำลัง เป็นการล่อลวง ถ้าเจ้าไม่เกรงกลัวความตาย เช่นนั้น เราจะมอบความมั่งคั่งให้แก่เจ้า เพื่อดูว่าเจ้าจะสรรเสริญเราหรือไม่ พระราชาพาชายหนุ่มนั่งไปบนรถม้า รถม้าทองคำหรูหราเคลื่อนไปยังป่าอัญมณี ต้นไม้ทุกต้นเปล่งประกายพลอยไพริน ใบไม้ส่องแสงเหมือนทับทิม และนกร้องเสียงคล้ายระฆังเงิน ทั้งหมดนี้จะเป็นของเจ้า หากเจ้ากล่าวเพียงคำเดียว ทรงพระเจริญ แต่ชายหนุ่มกลับเพียงถอนหายใจ สิ่งเหล่านี้สวยงาม แต่ไม่ใช่สิ่งที่หัวใจของข้าต้องการ รถม้าแล่นต่อไปยังบ่อทองคำ ที่ซึ่งปลาในสระคือทองคำบริสุทธิ์ที่ขยับได้ พระราชาชี้และย้ำว่า แม้แต่ปลายังรู้จักว่ายตามคำสั่งของข้า เจ้าปฏิเสธทองคำทั้งหมดนี่จริงหรือ ชายหนุ่มยิ้ม ทองคำที่ได้มาด้วยการยกย่องในสิ่งที่ข้าไม่ศรัทธา ไม่มีวันมีคุณค่า รถม้าเคลื่อนต่อไปยังวังอัญมณี ที่เจิดจรัสเกินกว่าสายตาจะรับไหว เจ้าจะได้วังนี้พร้อมตำแหน่ง หากกล่าวสรรเสริญข้าเพียงหนึ่งครั้ง ชายหนุ่มส่ายหน้า ข้าจะกล่าวสิ่งใดได้ หากหัวใจของข้ายังไม่เคารพจริง พระราชาเงียบไปนาน ก่อนจะพูดด้วยเสียงแผ่ว เช่นนั้น ข้ายอมแพ้ พระราชาหันไปมองเจ้าหญิง ผู้ซึ่งไม่เคยละสายตาจากชายหนุ่มเลย ข้าจะยกเจ้าหญิงให้เจ้า หากสิ่งนั้นทำให้เจ้าสรรเสริญข้าได้ และแล้วงานแต่งงานก็ถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ทั่วแคว้น ในพิธี ชายหนุ่มหันไปหาพระราชาแล้วเอ่ยเสียงดัง ทรงพระเจริญ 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 เขาพูดไม่หยุด จนพระราชาเอามือปิดหู พอเถอะ หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ ชายหนุ่มยิ้ม ข้าสรรเสริญพระองค์แล้วมิใช่หรือ พระราชาถอนหายใจเฮือกใหญ่ หัวเราะอย่างฝืนๆ ข้ายอมแพ้ เอาทั้งเมืองไปเลยเถอะ ชายหนุ่มรับเมืองไว้ พร้อมกับรับพ่อและแม่จากหมู่บ้านเล็กๆเข้ามาอยู่ในพระราชวังด้วย แต่เหนือสิ่งอื่นใด เขาไม่ได้ปกครองเมืองด้วยเสียงสรรเสริญ แต่ด้วยเสียงขลุ่ยที่อ่อนโยน และความศรัทธาที่แท้จริง ซึ่งไม่จำเป็นต้องเอ่ยคำใด ก็เข้าถึงใจของประชาชนได้โดยไม่ต้องร้องขอแม้แต่ครั้งเดียว ถ้าชอบนิทานเรื่องนี้ ช่วยกด ซับสไครบ์ ให้คุณป้าเป็นกำลังใจ เพื่อทำนิทานเรื่องใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะ